หนูผีเกาะคริสต์มาส ความสูญหายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นออสเตรเลีย เป็นเรื่องที่น่าสงสารและเป็นการเตือนใจว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ มีอยู่ในทุกที่และทุกเวลาแต่เราเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่จะรักษาความมั่นคงของสัตว์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในที่พื้นที่เฉพาะของพวกเขา หนูผีเกาะคริสต์มาส หรือ Crocidura trichura ถูกประกาศว่าสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการโดย IUCN ในวันที่ 10 ตุลาคม 2025 และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่สูญพันธุ์ใหม่ๆ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในบัญชีแดงของ IUCN แต่เหตุผลที่สำคัญที่ทำให้หนูผีเกาะคริสต์มาสสูญพันธุ์ไปได้มีอะไรบ้าง และเราเคยพยายามที่จะช่วยเหลือหนูผีเกาะคริสต์มาสไหม มาดูกันว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับหนูผีเกาะคริสต์มาส หนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นออสเตรเลียอาศัยอยู่บนเกาะคริสต์มาสที่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียไปทางตะวันตกประมาณ 1,500 กิโลเมตร และเป็นสัตว์ที่พบได้เพียงที่นี่เท่านั้นมีบันทึกของนักธรรมชาติวิทยาในช่วงทศวรรษ 1890 ที่ระบุว่าหนูผีชนิดนี้อาศัยอยู่ทั่วไปในป่าฝนของเกาะและในตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงร้องดังคล้ายกับค้างคาวทั่วทั้งเกาะ แต่ในปี 1900 การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหนูดำถูกนำเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมีปรสิตในเซลล์ชื่อ ทริปาโนโซม ที่แพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะและทำให้หนูพื้นเมืองตายลงในที่สุด และเมื่อนักธรรมชาติวิทยาเดินทางมาเยือนเกาะแห่งนี้อีกครั้งในปี 1908 ก็ถูกสันนิษฐานว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว เมื่อไม่พบเห็นหนูผีเกาะคริสต์มาสมานานกว่า 50 ปีหนูผี 2 ตัวถูกจับได้ในช่วงทศวรรษ 1950 โดยนักชีววิทยาฮิวยอกสตันและเจฟทรานเตอร์ในปี 1984 พวกเขาก็ได้ขังหนูผีไว้ในกรงเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์นี้ แต่ไม่นานนักหนูผีตัวผู้ก็ตายลงในปี 1985 หนูผีเกาะคริสต์มาสไม่เหลืออยู่แล้ว และมีรายงานพบเพียง 4 ตัวในรอบกว่า 120 ปี ซึ่งทำให้เราเห็นได้ชัดว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เป็นเรื่องที่ยากที่จะพิสูจน์แต่เราไม่ควรให้สัตว์ชนิดอื่นๆสูญพันธุ์ได้อีก นักวิทยาศาสตร์ได้สรุปบทเรียนจากการสูญเสียครั้งนี้ว่าการเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยความมั่นคงทางชีวภาพของเกาะและต้องมีการตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อยรวมถึงต้องเฝ้าระวังให้เหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมายพร้อมปรับปรุงเครื่องมือและวิธีการตรวจ DNA ให้ทันสมัย เราไม่ควรให้สัตว์สายพันธุ์ต่างๆสูญพันธุ์ไปได้และต้องมีการรักษาความมั่นคงของพวกเขาแม้ว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสจะสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เราไม่ควรลืมบทเรียนและความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์สายพันธุ์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในที่พื้นที่เฉพาะของพวกเขา และนี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรพลาดในการเฝ้าระวังและรักษาความมั่นคงของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รอบตัวเรา